ตอน
พระบทตอนที่หนึ่ง
นี่นี่สีสวัสดไหนบอกว่าจะพาไปดูรูปเขียนสวยๆไงอ่ะฉันยังไม่เห็นเลยสักรูปเดียว
ใกล้จะได้เห็นแล้วละจ้ะก้าวแต้ม เป็นรูปเขียนที่พิเศษมากเลยนะ เพราะว่าเป็นรูปเขียนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เขียนลงบนผืนผ้า
นี่ยังไงล่ะ เรียกว่าพระบท
พระบทเหรอ
พระบท
พระบทจ้ะสะกดด้วยตอประตักตามความหมายในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานหมายถึงผืนผ้าที่มีรูปพระพุทธเจ้าเป็นต้นและแขวนไว้เพื่อบูชาแผ่นผ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าพับขอบบนและขอบล่างไว้เป็นที่สอดไม้เพื่อใช้แขวนส่วนใหญ่นิยมแขวนประดับในโบสถ์ศาลาการเปรียญแต่เดี๋ยวนี้หาชมได้ยากแล้วล่ะ
สวยจังเลยเหมือนภาพการ์ตูนที่แต้มชอบอ่านเลย
ที่ก้าวแต้มคิดว่าพระบทเหมือนภาพการ์ตูนก็เพราะว่าในแต่ละภาพมีเรื่องราวยังไงล่ะเล่าเรื่องในพระพุทธประวัติพระมาลัยหรือทศชาติชาดกถ้าอยากรู้ว่าแต่ละเรื่องเป็นยังไงก็ต้องตามไปศึกษาและหาอ่านเรื่องนั้นๆด้วยนะจ๊ะอย่างในพระบทนี้เป็นภาพเขียนพระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ภาพนี้เป็นภาพตอนหนึ่งจากเวสสันดรชาดกและภาพนี้เป็นภาพพระมาลัยไปไหว้พระเจดีย์จุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
แต่ละรูปนี่ท่าทางจะเก่ามากเลยนะจ๊ะ
ใช่จ้ะพระบทที่เก่าแก่ที่สุดที่ค้นพบในประเทศไทยขุดพบในกรุพระเจดีย์วัดดอกเงินอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นักโบราณคดีกรมศิลปากรสันนิษฐานว่าน่าจะมีอายุราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง
โอ้โหเก่ามากพุทธศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองนี่มันเมื่อไหร่เหรอ
ศตวรรษหนึ่งก็หนึ่งร้อยปี พุทธศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดก็ประมาณปีพุทธศักราช สองพันหนึ่ง ถึง สองพันหนึ่งร้อย ไง
อย่างนี้พระบทที่เก่าแก่ที่สุดก็มีอายุตั้งห้าร้อยกว่าปี
ไม่ใช่แค่เก่านะแต่ยังเป็นพระบทขนาดใหญ่ที่มีขนาดกว้าง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ยาว สามร้อยสี่สิบ เซนติเมตรด้วยจ้ะ
น่าทึ่งจริงๆนะจ๊ะที่คนสมัยก่อนทำได้ขนาดนี้
พระบทถือเป็นงานศิลปะของไทยที่เกิดขึ้นจากภูมิปัญญาของคนไทยตั้งแต่โบราณแต่นับวันก็ยิ่งหาดูได้ยากและของเก่าก็เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาถ้าเราไม่ให้ความสำคัญกับการศึกษาและดูแลพระบทคาดว่าอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้าก็จะไม่มีพระบทเหลือให้คนรุ่นหลังได้ชื่นชมกันแล้ว
โอ้
เก้าแต้มเป็นอะไรไป
เสียดายอ่ะ
ก็สีสวัสดพามาดูแล้วนี่ไง
เรื่องราวของพระบทยังมีต่อนะจ๊ะถ้าอยากรู้คราวหน้าศรีสวัสดิ์จะเล่าให้ฟังต่อจ้ะ
สัญญานะสีสวัสดก้าวแต้มอยากรู้เรื่องพระบทอีก
จ้าสัญญา
แล้วพบกันใหม่นะครับ